สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ Tei CH คือตอนนี้ผมก็ไลฟ์อยู่นะตอน5 ทุ่มเป๊ะและตัวลับนะครับผมเข้ามาใหม่นะทุกคนเป็นตัวอะไรไม่รู้เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มดูนะครับว่าจะได้ตัว shiny หรือเปล่างบทั้งหมด 500,000 เพชรนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้แต่ผมว่าผมได้สัก3ตัวพูดเล่นคือได้คลิปเนี้ยไม่ได้นะทุกคนขอคนละ1ไลค์นะถ้าถึง2ไลค์เดี๋ยวผมกลับมา1ล้านเพชรคือหวังนะหวัง2ตัวหรือไม่ก็ shiny 1ตัวนะทุกคนงั้นก็สุ่มมาเลยดีกว่าไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะทุกคนไป let's go ครับผมที่500แรก เฮ้ย แปลกๆน้องไม่กดไลค์กันหรือเปล่าเดี๋ยวคนดูใครนะผมที่ยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์นิดนึงนะถ้าถึงสักประมาณ2อะไรที่คุยไว้เมื่อกี้เดี๋ยวจะกลับมาสุ่ม1ล้านเพชรนะครับแต่ถ้าอันนั้นคือไม่ได้นะถ้าได้ก็คือไม่สุ่มแล้วเดี๋ยวไปทำ almighty อีกโอเคเดี๋ยวผมจะเปิด auto click นะเป็นการสุ่มรัวๆทุกคน แล้วผมได้การันตี mythic หรอเปลี่ยนเซิร์ฟเดี๋ยวผมเปลี่ยนเซิร์ฟก่อน ไม่ไหวเซิร์ฟนี้ไม่ไหวว่ะ อ่ะครับการันตี mythic นะทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าทุกคนครับก็เรียกได้ว่าตอนนี้สุ่มไปการันตี mythic นะครับมาดูกันว่าผมจะได้ตัว mythic shiny หรือเปล่าปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊บโอ้โหธรรมดาแล้วก็เป็นกราฟ เหมือนเดิมนะมาเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟ trade กันมาดีกว่านะผมรู้สึกว่าเซิร์ฟนี้มันเกลือเกินดิน้องชาย ไปเล่นด้วยกันวันนี้ผมจะเอาสักอุ้ยลุงมาว่ะ shiny ไป ถ้าใช้อุ้ยขอบคุณด้วยอีก10อุ้ย100ทุกคนครับเมื่อกี้พี่ได้กราฟ shiny จริงปะเนี่ยเดี๋ยวดูกัน เอา shiny กราฟครับเมื่อกี้ผมได้ shiny กราฟนะหมดไปประมาณ 20,000 นะหมื่นกว่าๆนะทุกคนเดี๋ยวผมจะขายกราฟถูกกว่าแรปนะผมมาดูกันว่าผมจะขายเท่าไหร่ถูกๆเลยแล้วกันผมบีแล้วไงไม่จำเป็นมากดูก่อนนะว่าเท่าไหร่ผมจะขายถูกกว่าแรปครึ่งหนึ่งอุ้ยโคตรสวย สวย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  กราฟนะครับ shiny อยู่ที่ 33,000ผมจะขายลดลงเลยนะครึ่งหนึ่งประมาณ 16,000อ่ะ 16,000 พอ ขายได้ก็เอาไปแล้วกัน 16,000 ขายถูกๆเลย กราฟอยู่ไหนวะรุ่นรับตัวราคาถูกๆอะไรเงี้ยฮะเอากราฟมาอยู่ไหนวะเนี่ย ขอหากราฟก่อนนะครับมัน อยู่นี่ 16,000 พอ 15,999อ่ะ ขายได้ปะอ่ะขายได้ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะทุกคนสุ่มกันต่อ ลุยนะไป ตัวซ้ำไปทำอะไรได้มางวะเพื่อนเอาไปแอคเอ้าโดนซื้อกราฟแล้วน้องโมจิ ขอบคุณนะครับ ได้อยู่ช้า7 นาที โอกาสสุดท้ายแล้วครับไม่ได้ก็ ไม่ได้ ลุงมาครับโอกาสดีน่าจะได้นะตัวรับน่าจะได้แล้วเซิร์ฟนี้ ผมไม่เปลี่ยนนะสุ่มเรื่อยๆเลยครับจนเวลาหมด น่าจะได้แหละตัวรับอันนี้ game sense บอกนะครับก็ game sense ของพี่ไม่เคยพลาดนะพูดกันตรงๆลุงมาอีกแล้วคือมันบ่งบอกนะครับว่าเดี๋ยวตัวรับมันจะมาแล้วครับ เห็นไหม ลง2ตัวแล้วนะยังไม่ได้อีกหรอครับใช่ครับลี่ พี่ยังไม่ได้รอผมหรอพี่ยังไม่ได้รอผมได้แล้ว ใช่ครับน้องพี่ยังไม่ได้เลยครับเอาดีใช่ กี่เพชรแล้ววะดูก่อน300,000ละใช่ประมาณ300,000 300,000กว่าลุงมาแล้ววะแต่ใช้นี่ได้มา3ตัวแล้วครับ แต่รับไม่ออกเลยอะ เฮ้ยมาเหรอวะใช่ปะ มองผิดแน่เลย มองผิดพิมิติ คนนี้เขาบังอะไม่เอาเลย มันบังแกนสว่างนะฮะเราต้องมุมอื่น มุมนี้แล้วกันนี่เอามุมที่แบบมันชัดเจนเว้ย มุมนี้เลยชัดเจนแจ่มแจ้ง ได้ไม่ได้มุมนี้บอกหมดอุ้ย เฮ้ยมาแล้วมานึงปิดแชทมาแล้วมาแล้วเฮ้ย ขอใช้นี่แป๊บนึงนะใส่หูฟังก่อนขอใช้นี่ ผมขอใช้นี่ โอ้โห ตัวธรรมดาครับ limited หรอเฮ้ย limited หรอทุกคน เอ้าเฮ้ย <laughs> อยู่ที่องศาเหรอวะเนี่ย องศาเหรอ แล้วผมได้แล้ววะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าตัวนี้มันจะเฟี้ยวฟ้าวสักแค่ไหนนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้อะไร ออกรับทั้งทีมครับรับทั้งทีมอะน้อง เป็นไงวะ แอคท่าสมาร์ทด็อกสมาร์ทก๊ก โดนไปเท่าไหร่ อยากรู้ไหมล่ะบุ๊กอยากรู้ไหมบุ๊กว่าโดนไปเท่าไหร่บุ๊กได้330,000ได้บุ๊ก น้ำยา เกือบ500 Robux โอเคครับทุกคนเมื่อกี้พี่ก็สุ่มได้แล้วนะครับเป็นไงบอกได้เลยว่าเปลี่ยนแค่เปลี่ยนองศานะครับแล้วก็ได้ตัวลับมาแล้วนะเดี๋ยวผมจะปั้นในไลน์นะตอนนี้ก็ยังไม่ปั้นหรอกแค่ดูว่ามันต้องทำอะไรบ้างเดี๋ยวดูดีกว่านะว่ามันทำอะไรบ้างนะก็สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะมาดูผมปั้นตัวนี้ก็มาดูในไลน์ได้นะก็จะไลฟ์ปั้นหา rank S หา Almighty ให้มันนะทุกคนผมมีที่สุ่ม Almighty วะอาจจะเซิร์ฟสักทีสองสุ่มไม่ได้ reroll หมด reroll หมดอะดิ ดูก่อนว่ามันใช้อะไร EVO นะทุกคนตัวนี้ใช้มงกุฎใช่มงกุฎปะวะไม่รู้นะดูก่อน อันนี้นะครับ Golden Crown ตัวนี้ก็เดี๋ยวผมจะปั้นแล้วก็ถ้าแบบว่ามันมีโอกาสได้รีวิวก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ทุกคนได้ดูนะว่ามันเป็นยังไง skill แต่น่าจะได้ใช้แน่แหละตัวลับตัวใหม่นะทุกคนก็ต้องมาเก็บพวกนี้ซึ่งผมคิดว่าน่าจะไม่นานหรอกถ้าผมตั้งใจเก็บนะทุกคนโอเคประมาณนี้คลิปนี้นะผมก็หมดไปทั้งหมดประมาณ 335,000 บวกๆผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูกันจบไม่มีนะคลิปหน้าร้านเพชรแต่ก็ถ้ากดไลค์ไว้เนี่ยอาจจะมีกิจกรรมมาแจกนะผมอย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วเจอคลิปหน้าซีทุกคนด้วยป่าจุ๊บไปแล้วครับน้องชาย แถมครับทุกคนคลิปนี้มาดูกันดีกว่าว่าเดโวนะฮะเวล1ทำอะไรได้บ้างนะทุกคนโอ้โห มาวางเลย skill แรกนะครับหมัดไฟเพลิงอัคคีสลาตันนะครับมาครับขั้นต่อไปอันนี้คือเวล1ผมยังไม่ได้ EVO นะครับก็ skill ประมาณนี้นะเดี๋ยวถ้า EVO เนี่ยยังไงเดี๋ยวมาทำคลิปแยกอีกทีนึงนะครับแต่ว่าต้องได้ Almighty ก่อนนะจ๊ะมา skill DY Slash เป็นไงวะจากหมัดไฟอะไรอ่ะขออีกที คืออะไรปล่อยพลังเวทเหรอ ขอทีนึงนะครับทุกคนมองไม่ชัด อ๋อเป็นเหมือนแบบกรงเล็บเหรอ เอาประมาณนั้นนะทุกคนเห็นใช่ไหม skill ต่อไปครับ Demonic Slash นะครับผมปั๊บเป็นไง อุ้ย พุ่งเข้าไปแล้วนวมหมัดใส่นัวขออีกทีนึง พุ่งเข้าไปแล้วก็ต่อย โอ้ย แต่เขาบอกว่าตัวนี้เป็นตัว meta slow ตัวใหม่อะทุกคน ปั๊บปั๊บเฟี้ยวอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะอัพขั้นต่อไปเลยดีกว่าครับไป ชื่อว่าสเปกตรัมนะครับผมทาริกิซิสไม่รู้อ่านถูกเปล่า ไปเป็นยังไง ดูซิเป็นยังไง เฮ้ยเหมือนแบบว่าเสกดาวตกสีลุงนะฮะ ใช่ปะน่าจะเสกดาวตกแหละ เห็นไหม damage อยู่ที่ประมาณ 2,000 นะอันนี้เวล1นะบอกไว้ก่อนเวล1และที่สำคัญคือยังไม่ได้อีโวนะครับต้องบอกกันไว้ก่อนแล้วไม่มี buff ด้วยนะยังไม่ได้ทำ stat สักอย่างด้วยก็เป็นแบบ pure ๆเลยนะครับขั้นต่อไปครับเป็น teleporting นะครับผมเป็นยังไงคือ warp ไปเหรออุ้ย เป็นการ warp ไปแล้วก็ระเบิดพลังนะทุกคน ระเบิดพลัง warp เบ่งเอ้ยเอาเรื่องว่ะเดี๋ยวเอาขั้นต่อไปเลยดีกว่านะครับ เอา max แล้วอันนี้คือ slow ปะ slow ป่ะเนี่ยเขาบอกว่ามัน slow ต้อง evo ก่อนไหมถึงจะ slow หรือว่ามัน slow แล้ววะเนี่ยรอก่อนนะฮะ เอาตายเลยตุยเลยตุยเย่เลย มันแรงขนาดโอ้ได้มี 3,000 แล้วประมาณนี้นะครับก็ใครที่รู้บอกได้นะครับว่าต้อง evo ก่อนหรือเปล่ามันถึงจะ slow นะหรือว่าอันนี้คือ slow แล้วต้อง evo ก่อนแหละพี่ว่านะเห็นเขาบอกว่ามันเป็นตัว meta slow ด้วยนะครับตัวนี้โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยไปละไปจริงๆแล้วผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะถ้าคลิปนี้เกิน2ไลค์ไม่มีสุ่มแล้วนะ1ล้านเพชรหรืออาจจะมีวะแบบหาตัว shiny เดียโบอย่างเงี้ยเอาไหมอะถ้าเกิน300ไลค์คลิปนี้ผมสุ่มล้านเพชรเลยจะหาตัว shiny เดียโบครับเพราะผมชอบมันเท่ครับทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้พี่ไปแล้วนะครับผมแล้วเจอคลิปหน้าบ๊ายบายทุกคนจุ๊บๆไปแล้วครับน้องชายจากลาไปด้วยเดียโบรสุดหล่อเท่ เท่จริงๆนะทุกคนดูดิโคตรเท่อะ ไปแล้วครับ